ครับ อันนี้ก็พามาเยี่ยมชมในส่วนของ ลิฟต์ ขนสินค้านะครับ ขึ้นไปด้านบนนะครับ ตัวนี้ก็เป็นในส่วนของตัวลิฟต์นะครับ เรามาใช้กับกระบอกซิงเกิลนะครับ อันนี้เราก็ถูกออกแบบ โดยช่างผู้ชำนาญการนั่นเองนะครับนะครับ อันนี้ตัวในส่วนของโครงสร้างของลิฟต์นะครับ ก็ ตัวนี้ก็จะเป็นใช้ในส่วนของ ถัง power pack นะครับ ตัวนี้สวยงามเลยครับเพื่อนๆนะครับ นะครับนี่ครับ ตัวนี้น่าใช้นะครับ ตัวนี้ก็มีในส่วนของ อุปกรณ์ safety นะครับ ในส่วนของ กันลิฟต์ตกด้วยนะครับนะครับ เราใส่ safety ให้ด้วยเลยนะครับ นะครับ ก็ ตัวลิฟต์ตัวนี้ก็สามารถยกของขึ้นไป ชั้นสองได้สบายๆเลยนะครับเพื่อนๆนะครับ อันนี้คือที่หน้างานนั่นเองนะครับ นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะให้ดูในส่วนของ วาล์ว safety นะครับเพื่อนๆนะครับวาล์ว safety วาล์ว safety ตัวนี้เราจะถูกใส่ไว้ที่ ด้านท้ายของกระบอกเลยนะครับนะครับ นะครับ แล้วก็การเดินลายนี่สวยงามเลยครับเพื่อนๆนะครับ นะครับมีในส่วนของเกจวัดความดันแล้วก็ตัว safety ในกรณีที่ โครงสร้างตกหรือตกฉุกเฉินได้เลยนะครับ อันนี้ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับเพื่อนๆในการออกแบบของเรานะครับ อ่านี่นะครับเพื่อนๆนะครับ ขอนำเสนอนะครับในส่วนของ ลิฟต์ยกสินค้านะครับ อ่านั่นนะครับ สินค้าน่าใช้งานมากเลยนะครับเพื่อนๆ ครับ ขอบคุณครับ